เห็นหางมันอยู่ติ
มันถอยหน้าถอยหลังอยู่นี่นะ
โอ้ย
ใส่
มีแต่เลือด
ใส่ล่ะแม่วสิน
เลียด
ใส่ล่ะโอ้ย
มีแต่เลือดคุณ
เลียดยุบแล้ว
นั่นดินั่นดิโอ้
โอ้ยนั่น โอ้
เอ้ย
ยใหญ่อีหลีโอ้ยแต่
ได้
กูมาใส่เนี่ย
ปลาไหลปลาไหลพี่น้อง
เอากระสังมา มันนี่ลุยปลาไหลเลยพี่น้องเอ้ย
ปลาไหลน้ำกันเด้อพี่น้อง
เอาเปลือกกระสังมาใส่ปลาไหลเนี่ยมา
เดี๋ยวพี่น้อง
โอ้ยสวัสดีครับ
เอาไหม
มาลุยปลาไหลน้ำกันมานี่
เด้อพี่น้องวันนี้มาต่อแท่งปลาไหลน้ำกันจ้ะ มาปุ้ย
เดี๋ยว ทีเดียวภาคสองมันสิโดนโทษ
เอาบ่ปุ้ย
สวัสดีครับพี่น้องว่ายังยันนั่นแค่อาจารย์นะพ่อเฝ้า
ตีเฝ้าจนว่ามาสิบ่สวัสดีพี่น้องเนาะโอ้ยเฝ้าเลยบ่ต้องเฝ้าบ่ต้องเฝ้าใจเย็นๆ
ลมอาจารย์ได้บ่มื้อนี้
เป็นไหนตี
<laughs> ลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องบัดนี้ปลาไหลจ้าปลาไหล
ไปยังได้ต้องแก้มือเลยตี
แก่มือแก่มือ
เอาบ่ต้องเอามือเลยเด้อ
แม่วสินกินข้าวอยู่จ้าเดี๋ยวให้แม่วสินอันพักกินข้าวจะข้าวก่อน
ตัวเก่งอยู่คุณนี่ตี
ตัวเจียงอยู่พุ่นกินข้าวหิวข้าวแห้งจ้ะ
เหนียวดอนนี้ขึ้นไว้
มาลุ้นดอนนี้น้ำกันพี่น้องเหมือนเฮาหญ้าลงใบ
มักปลาไหล เราเด้อทิศ
ลงน้ำใบ มังหันได้สองตัวแล้วพี่น้องออกจากนี่ละ
ดุนเบิ้งน้ำกันดอนนี้ละคือแท้
มีแท้มีแท้
มักไว้ที่ขาปลาไหลมาอาศัย
เอาลงใบตะหนามมันยั่งพุ่นเนาะ
เราเด้อทิศ
ลัดลัด จะบอกกันลัดแต่ว่าเขาเห็น
กูเห็นว่าทิศ
คือว่าเห็นละพี่น้อง
บัตรเกียพักบุ้ง
ไปเชียร์ปักบุ้งอ๋อมันยังงู
งูที
งูงูงู
โอ้
งู
ไหน
นั่น เอ้ยงูงูงูพี่น้อง งูเก่า
หัวมันเมียนแบบงูที่ห้อง
ไม่ยังบ่ปุ้ย
พี่
ไม่ยังโอ้ปลาไหลปลาไหลปลาไหลนั่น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 เอามันสิลงน้ำเอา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 โอ้คือโดดดีพี่น้อง
เอา มาได้เอามาได้เอามาได้ เอา
ตัวพองามๆนี่ ตัวกันหมด
พ่อต้ม ง่ายๆต้น
นี่กินได้ฮอตดู
เอานี่หูปลาไหลได้นี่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 เป็นหูอยู่นี่ลงนู่นนี่
เห็นละ เดี๋ยว
เนี่ยเนี่ยเนี่ยนั่นนั่นนั่นทางมาตัว
ไหน
เนี่ยหางมันขึ้นน่ะนั่นน่ะนั่นนั่นนั่นน่ะ
ตาดีแท้
นี่นี่ลงไปแล้ว
ละเด้อเบา
นั่นน่ะมันเป็นหูอีหลีแม่น้องไอเห็นน่ะคิดว่าหูปลาไหล
ลงมาวางตัวตี
กันนะ
นี่อันอีหลี พี่น้อง
จักกูได้หยาดเว้าได้
นี่นี่ค่อยๆ ค่อยๆ
เดี๋ยวละ
นี่แหละมันอยู่ในนี่ละ อุ้ยค่อยๆเอาใหญ่เอาใหญ่แม่ลงรุ่นใส่แล้วนะโอ้งูตัวนั้น
นั่นดิ งูงูงู โอ้ตัวงูตัวนี้ไหม
บ่เห็นปลาไหลได้บางหัน แม่เห็นปลาไหลอยู่พี่น้อง
เหนียวงู เหนียวงู
งูงู แต่ว่าปลาไหลเห็นอยู่
มาแล้วเด้อ
ไปใส่ล่ะ นั่นโอ้ย
งูงู
โอ้ยก็งูบ่แม่นได้บางหันเห็น
นั่นนั่นนั่นแม่นแม่นนั่นละตัวนั่นละ
นั่นน่ะปลาไหลอ่ะตัวนี้ละ ตัวนี้ละป้าปุ้ย
ยื้อหางได้อยู่เจ้
เลี้ยกันแล้ว
แม่น
เล็กตัวเสมอกันไป
โอ้ สามตัวแล้วแม่นบ่ป้าปุ้ย
จ้าแม่น้องวันศิลป์จ้ามาเด้อพี่น้องกินข้าวอิ่มแล้ว
เอาลุยต่อบัดนี้พี่น้อง
เอาเดี๋ยวไปเจ้
ลุยต่อมื้อนี้ค่ำเลยบ่ได้เฮ็ดแนวกินเด้อพี่น้อง ฮะ
โอ้
โอ้ยพี่น้องเอ้ยนั่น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 บ่ปุ้ย โอ้ย
ลาเดอร์ลาเดอร์
นั่น จังซั่นแล้ว
เอา
เอา เป็นจังไดล่ะพี่น้องโอ้นั่นน่ะป้าปุ้ยป้าปุ้ย เอาคือโดดดีเสียเอาท่านบ่ เอานั่น
ไป
เอา
เป็นได้ปุ้ย
เอา บ่ได้กินข้าว บ่ได้ห้องทอง บ่ได้ห้องทอง
พี่มึงนะ
มันก็เลยจับบ่อยู่พี่น้อง
ไปยังไปพูดไป
ยำยำผู้หนึ่งรัดผู้หนึ่งยำน่ะตัวน้อยตัวนั้น
ใส่อีปุด มาใส่กัน
บ่บ่ใส่
ไม่ได้ใส่คือกัน
หมดแล้ว
ตั้งกับขวดไปนำ
พี่น้อง
เอาโดนไหนก่อนเอาไหนก่อน
โอ้ยนั่นนั่นนั่นบ้าปุ้ยบ้าปุ้ยบ้าปุ้ยนั่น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 โอ้ยนั่นตัวซ้ำกัน
แต่ที่
พอกันหมดพี่น้อง
ลูกเมเดียว นี่ตัวนึงเอาแน่
ใช่นั่นเอาตัวน้อย
ไปปล่อยสายห้องน้ำ
เอาไปปล่อย
ไปแล้วไปแล้ว
ไม่ยัง
ไรแล้ว
อะไรพี่น้องเอาตัวน้อย
เอาลูกเมนีเอาหมดรถ
ก็เอาตัวน้อยเขาก็ไปปล่อยเด้อพี่น้อง
ซื้อปลา
แม่แม่แม่
เพิ่นมาซื้อปลาเพิ่นมาซื้อปลา อย่าเฮาอย่าเฮา พี่น้องเพิ่นนำมาซื้อปลาอีกแล้วเด้อจ้ะ มื้อนี้เขาก็สิบ่ได้เมียดอกคือเนาะ มื้อขายดีพี่น้องขายดีโอ้ จังซี่ก็สิไข่แน่เนาะ แม่น บ่ได้อันแม่น้องยังคิดยากย่านได้ไปอ้อมๆบ้านกับแม่น้องไผอยู่
พี่น้องเพิ่นจื้อได้
แม่นพี่น้องเพิ่นมาอุดหนุนภาษาก็ดี ดีพี่น้องดีดีบ่ได้ละ จบ <laughs> จบนะระบาดทัก
เต็มจบ อันนี้จบ
เป็นจะมีหู
เอานั่นเป็นตะหูปลาไหลเถอะนี่แม่
มันนี่จบเลย
จบเลยพี่น้อง
ไม่ชื่อ
แล้วมาซื้อปลาน้ำเอาโลหนึ่งมาจ้ะ
แม่นเอาโลหนึ่ง
โอ้มาซื้อหอดสาเด้อพี่น้องแล้วมาซื้อหอดสา
ใช่ละปลาไหลว่าหันเอาให้เล่าสิ
ปลาไหลจ้ะปลาไหลว่าท่านได้จ้ะ
เดี๋ยวตัวนึงอยู่ว่าหันเดี๋ยวเห็นอยู่
ปลาไหล เดี๋ยวตัวหนึง
นั่นเด้โอ้ย
ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะมาซื้อหอดสาหอดนั่น พี่น้องมาลุ้นนับกันบัดนี้ไผสิได้ก้อนกัน บ่าวปุ๋ยเฮืบแม่มันสินเฮือลุงรุ่นเด้อพี่น้องบัดนี้ อาจารย์เฮือนลูกศิษย์สิได้มื้อนี้
มื้อนี้บ่ต้องให้ออมมือเลย
บ่ว่ามือมันบ่
ออมมือให้ลูกศิษย์ก็ต้อง
รอลุ้นเด้อพี่น้องว่าไผสิได้มื้อนี้แม่นไงก็ลุ้นคือกันว่าไผสิเป็นผู้ใดก่อนหมู่ แม่มันสินว่าตรงไปหาฮู้เลยยัน <laughs> บ่ได้ ยันบ่ได้แม่มันสินเอาฮู้เลย ต้องตรงไปใส่ฮู้ก่อนเลย
แค่อยู่หูเลยเป็นเอา นี่ละ
นี่ละมันใจเต็มจอเลยแมันบ่ จังมั่นใจเต็มที่พี่น้อง
มันไล่ผีละปูปูจกเบิ่ง
ว่าแม่นยืดอันกล้องบ้าวปุ๋ยเด้อพี่น้อง
ยึดอีหลีล่ะติ
โอ้ยบ่ได้ก็ยึดอีหลีติแม่น้องไอ้บ่ได้ยึดดอกเด้อจ้ะเดี๋ยวจังฟังบ่ปุ๋ยเดี๋ยวฟังแท้ๆบ่ได้ญาติคือญาติไม่เด้
ผู้ใดบายก้อนผู้นั้นได้ติ
บ่คือญาติไม่เด้แม่น้องไปว่าโอ้ลืมโอ้พี่น้องแล้วเจ็บปลาดุกแล้วได้หลายเด้พุ่น แล้วได้หลายอยู่เด้ปลาดุกพุ่น
แกนปู แกน
บ่ได้ยึดคือไม่เด้บ่ปุ๋ย กล้อง
แกน
สิคืนให้อยู่เด้อพี่น้องแต่ว่ามันซอยกันงานหนักก็ต้องซอยกันก่อนจ้ะ
แท่งกับบ่เข้าอาจารย์
แทงบ่เข้าเลยติ
หัวสั่นดี
ห้องป่อหู้มันละติ ไม่หยังบ่ปุ้ย โอ้ยหลักเป็นพระเอกอยู่ผู้เดียวพี่น้องโอ้
สุยบ่อยู่
สวยหมูแทงถึก มือแทงถึกแล้วพี่น้องเห็นบ่แม่มันสินุสารุ่นเป็นนางเอกอยู่
บ่เสียเบิ่งบาดแผลเลยนี่
เบ้ยพี่น้อง ได้เป็นพระเอกแล้วได้เป็นพระเอกแล้วไปไปมื้อนี้ แม่มันสินเป่าเด้อเป่าเด้อมันสิคำก่อนสิบ่ได้เป็นนางเอกเนี่ยมื้อนี้
เบิ่งไผเนี่ยพี่รุ่น
เบิ่งให้แน่
บ่เสียเบิ่งบาดแผลเนี่ย
โอ้น่ะเราบ่ได้ยอมเด้
กินก็ดิ
ไปไปไปพี่น้องเอ้า ได้เป็นพระเอกแท้มื้อนี้ เอ้าสู่เขานางเอกสู่เขา
เดี๋ยวน้องเฮา
นางเอก
ไม่หยังล่ะพี่น้อง
นั่น นั่น แพ้บ่ได้แพ้บ่ได้
อาจารย์ก็เอาทีเดียวเต็มๆเลยแล้ว ตัวนี้ตัวเจ็ดจีดรวด
ตัวน้อยบ่เอาแม่นบ่ปุ่นเด้บ่ปุ้ย
ไปรับแน่ใครรับ
ฮะ หยังบ่ปุ้ย
ใส่
แทงถือกมันน่ะ อ๋อ สิมุดตมเลิกมันนั่นติ บ่ปุ้ยบ่ปุ้ยกบกบกบแม่น้องไอ้เหยียบพวกนั้นน่ะงมงมงมนั่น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 
กบผู้หยังก่อน
กบย่าเหยียบอยู่นี่ย่าว่าแม่หยังแม่หยังมาโดดดงดงไป โอ้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮะ โอ้ยพี่น้องกบ แม่น้องไอ้พ่อหมูมาปุ้ยเป็นผู้งบให้ อยากมีส่วนร่วม อยากมีส่วนร่วมเนาะ โอ้ยให้มีส่วนร่วมน้ำมูในท้อง มาเหยียบกบได้อยู่เด้อพี่น้องวันนี้
เป็นนางเอกอยู่เด้อติ
สิได้เป็นนางเอกอยู่กันบ่มีผู้ใดได้ปลาไหลอ่ะ <laughs> วันนี้ ไม่หยังบ่ปุ้ยนั่นนั่นนั่นเห็นบ่ปะนี่เฮ้ยเร็วๆบ่ปุ้ยบุ้ย <laughs> หวังผู้ใดสิเป็นผู้ใดเอาพี่น้องมาลุ้นนำกันพี่น้อง ใครเป็นผู้ใดอันนั้น นั่น
นี่ละ
นั่น
ที่เอาไง
นั่น แม่มันสินน่ะเอา เอา
แม่ทางขึ้นก่อน
มันบิดแหลม
นี่ละไอ้ปุ้ย
มันบิดแหลมติ
หันนี่
หืม
เห็นแล้วยังหันไหม
ใส่เนาะบัดนี้
พี่น้อง
เห็นแล้วพี่น้อง
นี่มัน
ถอยขึ้นผิดติบ่
เลียนลงรางหรือบ่
เอามาลุ้นนำกันไผสิเป็นผู้ใดบ่นี่
กวดขึ้นเอาขี้ต้มอีกก็นะ กวดขี้ต้มกวดน้ำกัน
กวดละเปียงกวดลัดกันละเปียง
ดีดแหลมดงหล่นนะ
กวดลัดกันโลด
นี่ละเห็นแล้วดึง
เห็นไป ฮะ
ตัวตึงไงเด้
เห็นหยัง
ตึงอยู่ตึงอยู่
อ๋อเห็นโตแล้วติ
ไปเองเขา
ใส่เนาะบัด
คุยสิได้
อยู่นี่ละ
พี่น้อง
ไปและติ
เอาแม่
มาไป
ละแท่งหันละ
ยังวะ
นี่ละ
อันนี้ไปใส่ดอก
ทนได้ทนไปมึง
สามเหลี่ยมพุ่นพี่น้อง
มันลงไปหอดกลางสาแล้ว
บ่
เห็นหางมันอยู่ติ
มันถอยหน้าถอยหลังอยู่นี่แม่
โอ้ย
ดีดแหลมดงหล่น
มันถอยขึ้นพุ่นติ
ยังวะ
ไปถอยขึ้นไป
ถอยถอยขันถอย
ว้ายพี่
ใส่
ใส่
พี่
ใส่ละแม่วสิน
มีแต่เลือด
เดียด
ใส่ละห้อย
มีแต่เลือดพุ่น
เดียดอยู่พี่
ห้อยบ่ปุ๋ยแท่ง
มันลงพี่แล้ว
แม่น
นั่นดิ
ห้อยนั่นนั่น
นี่เด้
โอ้
โอ้
เอ้ย
ใหญ่อีหลีโอ้ยแต่ว่า
ใส่
ควร
บ้าปุ๋ยผู้แท่งโอ้
แม่น
สองแผล
สองอย่าง
พี่น้อง
นี่ล่ะมันดีดแหลมดงเลย
ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่
บู อยู่มูฟัง
ให้เครดิตเล่าให้เครดิตเล่า
เราเป็นพระเอกมานี่
เนี่ย
เราไปเอกซะ
เปิดเอาปล่อยเล่าให้เราเป็นพระเอกมานี่
ยามเราบ่ได้ก็บ่ได้คือกันกับแม่ทิมนี่ล่ะ
เอา
อาจารย์สิเอาแหลมถิ่มเด้อบัดนี้หาว่าหาเนี่ยคือกบในเด้อบัดนี้บ่คืออะไร
มื้อนี้เป็นวันของเรา ปล่อยเรามื้อนี้
ตัวคุยเรา
ก็อยู่ว่าจัก
มื้อนี้วันพระติ
เป็นวันของบ้าปุย
เจ้
แม่นมื้อนี้วันของไผของมัน
โอ้
มื้อนั้น
แย่งกันติ
มื้อนั้นเป็นวันของลุงรุ่น
ที่ใครที่มัน
ได้สองโตผู้เดียวสาบักใหญ่
เป็นทีมงานนี่กินยาจิตเวชมาจน
พี่น้อง
มื้อนี้เพิ่น
มาลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้เพิ่นเว้าได้แล้วเพิ่นเป็นผู้อันแท่งถือกมื้อนี้
ยาบ่พอเด้มื้อนี้ติ เดี๋ยวมึงถ้าผิวนะเดี๋ยวมัน
หยังบ่าปุ้ย
กระดุกกระดุก
โอ้ได้หมานนี่หมานทั้งปลาทั้งปลาไหลเนาะ
เอาหมานคักๆเด้อ
มือ
เดี๋ยว
โอ้
นี่ว่านั่นเด้ติ
หมานหมาน
เด้อ
ก็ประมาณกับมันชัดๆดีเด้อติ
มีอันนอหนูน้ำกลนอยู่เด้ล่ะ
นอนหนูให้แน่เด้อ
บ่าปุ้ยแม่นเติมนอหนูอยู่
จากพี่น้องฟังบ่คักดอกว่า
เติมนอหนูอยู่ ลางเทียมก็เจ็บลิ้นเว้าพันกันละบ่าปุ้ย เติมเอาละเติมเอาโลดลางเทียก็ได้ เติมเอาเองโลด พี่น้อง
ลบออกว่าติ
บ่ต้องลบบ่ต้องลบเติมเอง
ส่วนคะแนนยำเฮา
มีผู้ยำให้พร้อมเด้อพี่น้องมื้อนี้
เห็นมาบ่ได้แทงปลาไหลกับไว้ก่อนมาพี่
ปลาไหลโดดดง เราว่าเอาได้แท่งปลาไหลก็บ่ไว้กล่องมาให้
สวัสดีนะมูนี่ติ
โม่แล้วพี่น้อง
สวัสดีนะโมปะนะ
จอบเอาปลา
อ้าวพูนพูน
หามีปลาขึ้น
ปลากำลังขึ้นอยู่พุ่น
ผู้หญิงน้องผู้หญิงน้องสิบ่ขึ้นอยู่บ่ติ
มื้อนี้สามัคคีอีหลีพี่น้อง
ดีแล้ว
แท่งปลาไหลก็สามัคคี
คือพลังอีกแล้วติ
เจ้าผู้หนึ่งเมียแล้วเด้อมีตู้ติ
ฮั กกันไว้ดีกว่าสร้างกัน
นั่น
เงินบ่มี
มีเงินทองก็แบ่งปันกันใช้เพิ่นว่า แม่นบ่บ่ปุ้ย
น้องแม่น้องไก่อยู่เด้อ แบ่งน้ำแน่บ่ได้
โอ้ก็สิแบ่งนำหมู่อั่นนี่ล่ะหมู่อยู่ในกล่องนี่ล่ะพี่น้อง
บ่เงินติ
แม่น้องไออยู่ข้างหลังบ่
โอ้ย
บ่มีไผเห็นเนาะสามคนนี่ล่ะ
ฟันออกเลยก่อน
แบ่งปันกันเด้อ
หากันแย่งกันไปคุณกินปลามาพี่กินเขา
นั่ง
บ่ขอดอกแต่ว่าสิขอยืมแน่ได้บ่
เปิดเหล้าอีกแล้ว ร้อยละ10นี่ให้ได้บ่เตี้ย
<laughs>
บ่ขอซื่อๆดอก บ่ขอซื่อๆสิขอยืม
บ่ ยืมซื่อๆบ่มีดอกนี่ได้บ่น้อ
500นี่เตี้ย
บ่แล้ว
โอเค
เอา บ่เป็นตาได้เป็นติแม่วันศิลป์
บ่คือ
บ่มีผู้ใดอันแย่งดอกตำแหน่ง
คือดอกนี้
มาแล้ว
เนี่ยก็สิได้เป็นคือเก่าหั่นล่ะ
พระเอกว่าได้ดอก เพิ่นมาแห้งใช่ไหม
<laughs> แต่ว่ามื้อนี้พระเอกมาแรงพี่น้องเอ้ย
แม่น
เป่า
เอา
เป่า
อาจารย์ก็สู้บ่ได้มื้อนี้
เป่าแท่งแล้วเด้ออาจารย์ที่เรียนน้ำขุ่นนะ
ย่านอาจารย์แซง
ฟ้าวๆมันสิบ่ได้เป็นพระเอก
มื้อนี้ปล่อยตัว
พี่น้อง
ไปเป็นละติก็ฮอดปานนี้
ฮอดปานนี้แล้วติ
ที่ตัวหาตัวแล้วแม่ว่าติ
ยอมไป
อาจารย์ยังไม่ยอมแพ้เลย
<laughs> ยอมซะติ
ยอมอยู่
มื้อนี้ขอเป็นพระเอกซะมื้อนี้ยอม
มื้อนี้ปล่อยลูกศิษย์กัน
ไป
กับ ปล่อยให้ลูกศิษย์นำ
แต่ว่า
อาจารย์นำแน่ล่ะพี่น้อง
ลูกศิษย์สิเก่งกว่าอาจารย์บ่ได้เด้ อาจารย์สิกักวิชาไว้พร้อม
บ่เคยสอนหมด
คืออยู่ในอันหนังอันจีนนั่นนะ
คือได้กิน
ต้องบ่สอนหมดจังซั่นลูกอัน
บ่สอนมาเดี๋ยว
จังซั่นลูกศิษย์สิมาล้างแค้นอาจารย์แม่นบ่
บู
<laughs> แม่วันศิลป์
ลูกศิษย์อันนั้นกิจการใหญ่
แม่น
กินกันยัย
ผมมา
ลูกศิษย์
ไปมามันจะได้กินยาจิตเวชมัน
<laughs> ลูกศิษย์สิมาล้างแค้นบ่ได้ต้องบ่ปล่อยวิชาหมด
ผู้ใดอยากอย่างไรส่งมานี่เด้อบ่ดีว่านี่ติ
จงวิชาไปนำพี่น้อง
ไปกำลังลงปาน
ผู้หนึ่งขอนแก่นผู้หนึ่งอุบลเอาพี่น้องเอาปะทะกัน
เอ้ย น้องเอ้ยเว้าม่วนไปซั่นล่ะพี่น้องเอ้ย
บอกแล้วลุงรุ่นพ่อขอยเอายานี่เด้อ
ยาข่อยมา
<laughs> เว้านัวหัวม่วน พอได้ม่วนพอได้หัวไปซั่นล่ะพี่น้อง มันบ่ได้เนาะ คันบ่เว้ามันก็สิล้า แม่นบ่แม่วันศิลป์คือล้าพอแห้งแล้ว <laughs> ผู้เว้าก็ล้าคือกันเด้ อันมันบ่ได้เนาะบ่ได้ก็ล้านำหมู่คันได้ก็มันนำหมู่ล่ะพี่น้อง มันก็ได้ลุ้นคือกันล่ะ
งูปลาติ
ไม่ดิ
แม่นหยังแม่วันศิลป์
ก็แม่นดอก
เอ้า
ใส่แห้งวันนั้นมันดีแห้งสิ
ต้มดีๆก็ไปตานี่ปลาไหลๆเนี่ยเป็นสัตว์แต่เจ้าของเขาโยมเพราะว่า
มันเป็นน้ำยา
มันไปนำอันเฮาโจมหมดติเหรอ
มันลอย
ว่า ต้ม
โอ้ยจนว่าสุดสาแล้วเด้บัดนี้
นี่สิ
มันลุ้นนำกัน ผู้สิลุ้นเป็นนางเอกก็เลยสิบ่ได้ลุ้นละ
ล้อมออบโอ้ล้อมสอง
จนว่าสุดสาแล้วพี่น้อง จนว่าสิได้รอบสองแล้ว เป็นจังได
เป็นแต่มีอยู่ดิ
เป็นตามีบ้านเฮาโจมเอาหมดละบ่
มองตบเลิกไปใส่
ตมเลิกมันสิอยู่ในขี้ตมติ
มันว่าเมื่อพระเอกก็ได้อยู่นี่นะ
<laughs>
บ่ยอมรับว่าฝีมือเจ้าของตรงนี้เลย
บ่ยอมบ่ยอม
คนหนุ่มไฟแห้งเนาะ
ตกมาปีนี้ว่าคือเก่ายังไง
เฒ่าลงติแม่วันศิลป์
โอ้ขึ้นมาแล้ว
แหม <laughs> เอาพุ่นเห็นบ่พระเอกนั่นได้ปลาอีกต่างหากพุ่น
ปะโถ ยางไปตีกูไปดีจนคนที่มันเนาะ
จังซั่นล่ะคนสิเป็นพระเอกก็จังซั่น <laughs> คนหมาน
คนสิมันเห็นได้กับมัน
คนสิได้เป็นพระเอกเฮ็ดจังไดก็ได้เป็นพี่น้อง
กูมันแท้มันจะว่า ต้องเห็นยังบ่
เอามาใส่มา
อยู่บ่
โยนไปบ่ปุ้ย มาป้าแม่วันศิลป์ คำแล้ว ง่วงบ่คือหมู่พะนะ
บ่ได้ สู้ฝีมือดอกเฮามื้อนี้
โอ้ยบ่ได้เป็นอันนางเอกบ่ได้เป็นนั่นอีดีตัวนี้ มีแต่พระเอกแท้ๆแล้วมื้อนี้ ปล่อย เปลี่ยนกันเปลี่ยนกัน
สองตาแล้วพี่น้อง
บัดรุ่นเอาไหมบัดรุ่นเอาไหม
สิหักงามแหลมบอกเฮ็ดแนวแทงกบอยู่บัดนี้ มันไหล
เห็นแล้วแท่งกบ
มือของไผของมัน มันเป็นวันของไผของมัน
มีวันแม่มันสินบ่
แม่นมี
สองสาสามสาบ่ทันมี
มันเป็นวันของไผของมันรอเบิ่งรถพี่น้อง วันของไผกับผู้นั้นแหละเว้าได้ แม่น
โอ้เลยป้าข่อยไปเอายานี่เด้อ
พี่น้อง อย่าเว้าเรื่องยาเถอะขี้คร้านกิน
บนก็ขอนแก่นว่ากัน
บ่อยากกินเลยเว้าเรื่องยา
กินจนขัน
ได้หลายบ่เฮาบ่ปุ๋ย
เจ็บอยู่มันตัวบ่ใหญ่ปานใด พอ แซ่บๆนี่
พอแซ่บๆพอต้มแซ่บๆนี่ติ
ค่อยๆบ่ได้ถิ่มดู
มาเบิ่งนำกันพี่น้องมานี่
จ่องด้วย
เบิ่งเบิ่งพี่น้อง
จ้า
เอ้ย
ตัวนี้ใหญ่กว่าหมู่
ปุ๋ย
นี่
ตัวแท่งใด
เฮ้ย
เอ้ยไปสิเที่ยวอ่างอยู่นี่เนาะ
เราก็สลัดตัวนี้ ตัวนี้
เราก็บ่เป็น
พอได้กินอยู่ดอกมื้อนี้พอได้กินอยู่
ได้มิซิลีอยู่ได้พี่น้อง
เออมื้อนี้เพิ่นเมาได้มื้อนี้
เพิ่นบอกได้เพิ่นบอก
มือ
เราเว้าแน่เถอะ
มือของไผของมัน
ฝากพี่ฝากน้องว่าปุ๋ย
เอา
ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับอิสานบ้านดงน้อยครับพี่น้องคลิปนี้แท่งปลาไหลที่ว่าก็พอได้อยู่ได้กินนะพี่น้อง มันก็บ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องก็เลือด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 นี่แล้วกระดูกซ้ำนี่ก็ค่อยๆพี่น้อง
บ่ได้
สำหรับคลิปนี้ครับโชคดีมีความสุขจะเจ็บจะไข้จะจนพี่น้องร่ำรวยสู้กูสุขคนครับ
พี่น้องอยากฟังสโลแกน
โอ้
อ๋อ
เอาผู้ใดตาบอดให้เมื่อตาใดคำยางผู้ใดก็ให้เล่นหันผู้ใดขาคดขางอขอให้ขาซื้อชิงนิ่งครับผู้ใดเป็นโรคเก่าโรคสิบขอให้ช่วงให้เศร้าครับเวนอนติดเตียงผู้ใดป่วยติดเตียงพี่น้องลูกกองแก้งขึ้นมากินข้าวคำใหญ่บาบามเล่นหันคุ้นคุ้นครับพี่น้องอ่ะสำหรับคลิปนี้ครับโชคดีสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า